สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จูนจะเอารถกระบะนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ คันที่เราเอามาจัดโปรนะคะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะ เพราะคันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะ ยังมีwarranty ศูนย์ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลด้วย บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ ก่อนอื่นไปชม preview ภายนอกภายในตัวรถก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว 2.4 p i l l e n e r Mid นะคะ มาในปี 2022 กันเลย ราคาวันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะจะผ่อนอยู่โดยประมาณ 11,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดถึง 7 ปีกันเลยนะคะ วันนี้ใครที่หานะคะกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัวยกศูนย์จากโรงงานนะคะ จูนเอามาแล้วนะคะทำโปรด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะพามาชมทั้งภายในภายนอกนะคะ ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนอ่ะนี่เลยนะคะ เริ่มมาจากในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนะคะ Hilux Revo นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ตัวรถสีดำนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนั่นเองนะคะ ไฟออกแบบดีไซน์มาได้สวยมากนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้เรียบร้อยแล้วและยังได้กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งค่ะกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้สีดำหายากมากๆนะคะ แต่วันนี้เราเอามาจัดโปรนะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับสีดำยกสูงจากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีชายบันไดแน่นอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และคันนี้นะคะจะได้แม็กนะคะ สเปคเดิมจากโรงงานขอบ 18 นะคะ ลวดลายบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนี่ให้กล้องดูใกล้ว่าเป็นแม็กเดิมนะคะ ไม่มีเบียดฟุตบาทด้วยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ คันนี้นะคะใหม่มากนะคะ โช้คนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีสนิมแน่นอนนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ อ๋อแจ้งก่อนนะคะ คันนี้เป็นรถ turn มานะคะ สภาพดีนะคะ เราถึงมาทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าก่อนใครเพื่อนเลยนี่นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เรียบร้อยนะคะ คิ้วนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะใช้บันไดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่านะคะ คันนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวจูนเปิดให้ดูนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ มองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนี่ อันนี้นะคะเขาติด support แรงมาด้วยนี่นะคะ เราไม่ต้องแบบปล่อยดังดังปึ้งเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลย ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย บอกเลยว่าเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ใช้ขนของเลยนะอ่ะคันนี้นะคะ ใครที่หากระบะอยู่นะคะ สภาพดีๆ วันนี้เอาเข้ามาแล้วนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ เราให้ดูแบบรอบๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะด้านล่างนะคะ อันนี้ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะใสสะอาดนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เดิมๆนะคะรับประกันเรื่องตัวโครงสร้างว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ นี่ให้ดูรอบๆตัวรถกันบ้างเลยอ่ะเดี๋ยวจูนสตาร์ทเครื่องยนต์ภายในให้ชมกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ warranty นะคะ ของศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ นี่เลยเบาะสภาพใหม่มากนะคะ ได้ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วนั่นเองค่ะนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่า 900,000 กว่านะคะ แต่วันนี้หายไปแล้วเยอะมากๆนะคะ เหลือเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะไล่มาเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้สภาพใหม่มาก และในส่วนของหน้าจอนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะออปชันมีเดียมีมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของนะคะ ฟังวิทยุ FM AM นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ มีมาให้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อนะ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่านะคะได้มาแล้วถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ บอกเลยว่าเย็นแน่นอนนะคะ จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ เข้าหน้าเข้าเท้านะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะ พัดแรงลมจากตรงนี้ได้ด้วยนี่นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น p r e n e r Mid นะคะ จะได้เกียร์ออโต้แล้วด้วยค่ะ และในส่วนของเลขไมล์นะคะ คันนี้นะคะ ใช้ไปโดยประมาณ 70,000 นะคะ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ
79,000
และในส่วนของเลขไมล์นะคะ ใช้ไปเพียง 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ มีวัดดูแลรักษาด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ คู่มือนะคะ การใช้งานรถ การใช้งานมีเดียต่างๆ มีให้ครบเลยนะคะ เล่มหนาๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมี warranty นะคะของศูนย์นะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยว่าในส่วนของแผงประตูนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ใหม่มากค่ะ นี่นะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ กระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดวันนี้เราจัดมาให้แล้วนะคะ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะคันนี้นะคะเป็น4ประตูนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ และเบาะนะคะ แถว2นะคะนี่ ทุกตัวนะคะยังแน่นยังตึงนะคะ ไม่มีขาดไม่มีย่นเลยนะคะ และสำหรับร้านเรานะคะ ใส่พรมเข้ารูปให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ กระบะ4ประตูนะคะ เป็นตัวสูงจากโรงงานเนี่ยวันนี้เราจัดโปรโมชั่นราคาถูกมากๆเลยนะคะ เอามาทำโปรนะคะ แลกเปลี่ยนกันนะคะ ลูกค้าขาวันนี้ถูกมากเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ เริ่มมาจากห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยนะคะ ให้ดูนะคะ เราให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ว่าเครื่องเนี่ยเดินเงียบเดินเบานะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนของคานด้านหน้านะคะน็อตไม่มีขันนะคะ แผ่นเพจนะคะ จากศูนย์จากโรงงานยังอยู่นะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะร้านที่ร้านเรานะคะ รับประกันนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% นะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆให้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับรถกระบะนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ อึดถึกทนนะคะ ต้องโตโยต้านะคะ คู่คนไทยมาอย่างยาวนานเนาะแล้วเวลาปิดฝากระโปรงปิดง่ายนะคะ เพราะว่าเขาได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว 2.4 Prerunner Mid นะคะมาในปี 2022 นะคะ วันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จะผ่อนอยู่โดยประมาณ 11,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะนานสูงสุดถึง 7 ปีเลยหรือลูกค้านะคะอยากจะซื้อสดนะคะแล้วเราบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ ซื้อสดแล้วเราฟรี VAT นะคะ 7% นะคะและฟรีค่าโอนให้ด้วยและของแถมนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากๆสำหรับลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะที่ร้านเรานะคะ มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะพอผลไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วยังไม่มาสะดวกมารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะเข้ามาดูว่ารถกระบะคันนี้นะคะ มันสวยขนาดไหนยินดีมากๆเลยค่ะร้านเราหาง่ายมากเลยนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะคะ หรือท่านใดนะคะ สามารถ search ใน Google Map ได้เลยว่าไลออนคาร์รถมือสองเป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยหรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะวิดีโอคอลรถนะคะ ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ดูสำเนาดูเล่มรถก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีนะคะเซลล์นะคะ บริการทุกช่องทางเลยนะคะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดรถที่สวยรถดีๆเข้ามาใหม่แบบนี้นะคะ วันนี้จูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ